7 จังหวัดในประเทศไทยที่มีชาวต่างชาติมาเที่ยวมากที่สุด อันดับที่ 7 เพชรบุรี มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ 10,792,461 คน เป็นที่รู้จักด้วยชายหาดที่สวยงาม และสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ อันดับที่ 6 พระนครศรีอยุธยา มีนักท่องเที่ยว 11,186,191 คน เมืองประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยโบราณสถานและวัดวาอารามที่สวยงาม อันดับที่ 5 ประจวบคีรีขันธ์ มีนักท่องเที่ยว 11,381,148 คน มีชายหาดที่งดงาม และกิจกรรมทางน้ำที่หลากหลาย อันดับที่ 4 เชียงใหม่ มีนักท่องเที่ยว 11,485,568 คน เชียงใหม่เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องวัฒนธรรมและธรรมชาติที่สวยงาม อันดับที่ 3 ภูเก็ต มีนักท่องเที่ยว 13,141,410 คน เกาะที่เป็นที่นิยมที่สุดในประเทศไทย ด้วยชายหาดและกิจกรรมที่หลากหลาย อันดับที่ 2 กาญจนบุรี มีนักท่องเที่ยว 14,976,586 คน มีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และธรรมชาติที่น่าสนใจ อันดับที่ 1 ชลบุรี มีนักท่องเที่ยว 28,156,302 คน เป็นที่ตั้งของพัทยา เมืองชายทะเลที่มีชื่อเสียงระดับโลก แล้วคุณอยากไปเที่ยวจังหวัดไหนที่สุดใน